สวัสดีค่ะ วันนี้นำจะมาชวนสร้างกล้ามเนื้อลำคอของเรานะคะ ให้แข็งแรงด้วยแรงดันจากฝ่ามือของเราค่ะ วิธีการก็ง่ายอีกแล้วนะคะ เราจะดันลำคอของเราก็คือดันเจ้าศีรษะของเรานะคะ ไปทาง นำจะทำให้ดูเลยนะคะ เราจะดันเวลาจะใช้มือดันเนี่ยคือมือแปะ ตรงๆแบบนี้ค่ะ แล้ววางไปเลยข้างๆศีรษะนะคะ แล้วดันไปฝั่งนี้ค่ะ คือให้พลังมันชี้ไปทางนี้ค่ะ พุ่งไปทางนี้นะคะ ดันไปแต่ศีรษะของเราดันกลับมาในฝั่งตรงกันข้าม คือศีรษะกับเจ้าตัวมือเนี่ยให้ไปในทิศทางตรงกันข้ามกันค่ะ มือก็ดันศีรษะก็ดันขืนดันสู้ไว้ ถ้าศีรษะไม่สู้จะเป็นในรูปแบบนี้นะคะ เจ้าศีรษะของเราคือดันสู้เอาไว้นะคะ จะทำให้ลำคอของเรามีลักษณะในการตั้งตรงอยู่นะคะ ลองดูนะคะ วิธีนี้จะทำให้กล้ามเนื้อลำคอของเราแข็งแรง ฝั่งนี้ตอนนี้คอของนำฝั่งนี้จะปวดนะคะ ฝั่งนี้จะรู้สึกตึงๆทำแบบนี้นะคะ ประมาณ 3 หรือ 5 ลมหายใจ แล้วทำฝั่งตรงข้ามค่ะ เช่นกัน มือฝั่งนี้ก็จะดันหัวไป ถ้าไม่ขืนสู้ก็คือจะถูกกดลงแบบนี้นะคะ คราวนี้เราขืนให้เขาต้านกันไว้นะคะ ก็จะเป็นในรูปแบบนี้แล้วเจ้ามือก็ดันไป อย่างนี้ค่ะ แล้วอยู่ประมาณ 3 หรือ 5 ลมหายใจนะคะ ใครได้ก็ 10 ลมหายใจก็ได้ แต่ว่าตรงนี้ก็คือจะตึงเกร็ง จะตึงมากๆเลย จะปวด คราวนี้จะปวดในฝั่งนี้นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นตึงๆ หายใจลึกยาวอยู่ในท่านะคะ พยายามหายใจให้เยอะๆ และเวลาทำขวาและซ้ายทั้งสองด้านต้องเท่ากันค่ะ ลองดูค่ะ วิธีนี้จะทำให้กล้ามเนื้อคอของเราแข็งแรง คอของเรานะคะ มีความจำเป็นต้องสร้างความแข็งแรงให้กับเขาค่ะ เพราะว่าเราจะใช้เขาในการหมุนหันไปหันมา แล้วบางทีเขาก็อาจจะได้รับบาดเจ็บจากอาการนอนตกหมอนหรืออะไรแบบนี้ ซึ่งอันนี้นำก็เคยเป็นนะคะ มาสร้างความแข็งแรงให้ลำคอให้กล้ามเนื้อต้นคอของเราค่ะ ด้วยวิธีการนวดแบบนี้แหละค่ะ